สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้จะพาไปดูพริกนะครับดูแลรักษายังไงให้มันดกให้มันโตดีให้มันอยู่ทนให้มันอยู่นานเดี๋ยววันนี้จะไปดูกันครับผม คุณผู้ชมครับผมเชื่อว่าหลายๆคนคงปลูกพริกเป็นผักสวนครัว ในบ้านนะครับก็คงพอได้เก็บกินเนาะโดยเฉพาะช่วงโควิดช่วงนี้นะครับแต่บางคนก็ปลูกพริกก็ประสบกับปัญหาหลายๆอย่างอย่างเช่นว่า พริกเป็นโรคพริกไม่โตนะครับหรือว่าพริกไม่ติดดอกออกผลนะครับวันนี้ก็ จะพามาดูวิธี บำรุงรักษาพริก นะครับเพื่อ ให้คุณผู้ชมได้มีพริกกินนะครับตรงนี้เป็นเดี๋ยวขออนุญาตเปิดกล้องกว้างๆก่อนนะครับเป็นแปลงพริกที่ที่ปลูกไว้ระยะหนึ่งนะครับเป็นพริกตลอดแนวเลย บางต้นก็มีติดไวรัสบ้างนะครับเราก็ปล่อยนะบางต้นก็มีเพี้ยบ้างนะครับแต่ว่าวันนี้เราจะมาพูดถึง <coughs> การปล่อยให้ พริก ติดผลนะครับหรือติดลูกติดเม็ดนั่นเองนะครับ ว่าควรจะ ไว้ตอนไหนหรือว่าทำยังไงให้มันแตกพุ่มดีนะครับ ก่อนอื่นเอาต้นนี้แล้วกันเนาะต้นใหญ่หน่อยนะครับต้นใหญ่หน่อยแล้วก็ติดลูกอยู่ค่อนข้างเยอะจริงๆต้องมาเด็ดออกนะครับยิ่งตอนปลูกไปเนี่ยพริกเนี่ยไม่ว่าคุณจะเพาะเองหรือว่าจะซื้อมานะครับ ก็ ควรจะนะครับปลูกไปแรกๆถ้าถ้าไม่ใช่ปลูกในกระถางนะปลูกลงดินนะครับก็ควรจะเคลียร์ด้านล่างนะครับ ไม่ให้ไม่ให้มันมันอับจนเกินไปนะครับหรือว่าบางคนเขาจะใช้เทคนิคในการเด็ดยอด นะครับก็รอให้สูงหน่อยรอให้สูงหน่อยแล้วค่อยเด็ดยอดนะครับเพราะว่าพริกเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องเชื้อราฟิวซาเรียมค่อนข้างเยอะ นะครับก็ถ้ามันอับมากบางทีเราลดน้ำตอนเย็นนะครับหรือว่าบางทีช่วงเนี้ยช่วงเนี้ยนะครับฝนตกหรืออากาศครึ้มอย่างเงี้ยเห็นไหมคุณผู้ชม มันก็อาจจะเริ่มเป็นราเป็นอะไรได้ก็ให้เอาไตรโคเดอร์มามาใส่หรือว่ามาทำการเคลียร์ ครับเคลียร์ด้านล่างนะครับส่วนการเด็ดยอดนะครับก็ผมก็แนะนำว่า <coughs> ให้ต้นมันสูงขึ้นมาสัก คืบหรือสองคืบนะครับแล้วค่อยเด็ดเพราะว่าถ้าเด็ดปุ๊บเนี่ย ดูคุณผู้ชมดูกิ่งนี้นะเดี๋ยวเปิดกล้องกว้างเนี่ยดูกิ่งนี้นะครับถ้าสมมุติคุณผู้ชมเนี่ยปลูกสมมุติตรงนี้เป็นดินเด็ดตรงนี้เลยมันก็จะแตกตรงนี้มันก็จะเตี้ยมันก็ทำให้ลมข้างล่างเนี่ย ผ่านไม่ได้พัดไม่ได้โดยเฉพาะบางคนปลูกเป็นสวนเนี่ย มันยิ่งบังลมมันยิ่งทำให้ ลำบากในการ ในการที่มันจะระบายลมมันก็ทำให้เป็นราได้ง่ายนะครับ อาจจะปล่อยให้สูงขึ้นมาสักฟุตหนึ่งแล้วก็เริ่มเด็ดยอดพอเด็ดยอดปุ๊บเขาจะเป็นอย่างนี้นะครับเขาจะแตกออกอย่างนี้เยอะขึ้นก็จะทำให้มีช่อดอกได้มากขึ้นนะครับหรือมีมีตาที่แตกเป็นเป็นดอกแบบนี้ได้มากขึ้นนะครับแต่นะครับเมื่อติดดอกออกผลแล้ว นะครับ ผมก็จะมาเด็ดออกก่อนอยู่ดีนะครับ ก็จะไม่ปล่อยไว้ ก็จนกว่าต้นมันจะใหญ่ ฟอร์มมันจะใหญ่ได้สัก เจ็ดสิบแปดสิบ เซนนะครับ อันนี้พูดพูดถึงปลูกลงดินเนาะ ถ้าปลูกลงกระถางก็ดูว่าต้นมันเริ่มเริ่มแก่ๆแล้ว ก็เริ่มปล่อยได้แก่ๆดูยังไงนะครับ นี่ต้นเริ่มเป็นสีน้ำตาลอย่างเงี้ย ก็ถือว่าเขาสะสมอาหารมาพอสมควรนะครับ ใบเยอะ ทรงใบเยอะแล้วก็ใบใหญ่นะครับ พริกจริงๆถ้าสมบูรณ์มันจะใบใหญ่ ถ้าเริ่มไม่สมบูรณ์ใบมันจะเริ่มเล็กลงละ ใบมันจะเริ่มเล็กลงก็ให้สังเกตดูนะครับ ก็ บำรุงหน่อยแล้วก็ปล่อยไว้ลูกนะครับ แล้วก็ผมก็จะเก็บ ลูกออกเป็นประจำนะครับ ไม่ไม่ปล่อยให้ลูกสุกคาต้นไม่งั้นต้นมันจะ มันจะโทรมยกเว้นต้นที่จะเก็บพันธุ์นะครับ ก็จะปล่อยให้สุกแดงแล้วก็ไปเก็บพันธุ์นะครับ ก็อันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่ง อันนี้พอดีถือกล้องมา คนเดียวนะครับ ก็ เลยไม่ได้เก็บให้ดูนะครับ ก็เนี่ยวิธีเก็บก็แค่เนี้ย เด็ดออกไปเลย ผมก็เก็บพริกเขียวอ่ะพริกเขียวก็กินได้เหมือนกันนะครับ ก็ความเผ็ดของพริกนะครับ จริงๆไม่ได้เกี่ยวที่สีนะครับ จะเป็นเรื่องกลิ่นกับรสชาติมากกว่า ครับอย่างพริกเขียวบางทีเนี่ยเอาไปทำอ่า เขาเรียกอะไรผัดกะเพราอาจจะไม่ไม่หอมเท่าพริกแดงนะครับ แต่ว่าความเผ็ดเท่ากันนะ พริกเขียวเอาไปทำน้ำจิ้มซีฟู้ดได้ดีกว่า เนี่ยคุณผู้ชมเราก็เก็บ เก็บออกมาให้หมดเลย ครับเห็นเป็นลูกเนี่ยเก็บออกมาให้หมดเลย ครับ เสร็จแล้วนะครับ เก็บออกมาเสร็จแล้วเนี่ย เวลาที่คุณจะดูแลต่อให้มันดก ก็แค่ใส่ปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยอาจจะเป็นปุ๋ยหมัก นะครับ บางคนไม่มีก็ ใช้ปุ๋ยอย่างอื่นไปแล้วกันนะครับ อาจจะบางคนก็ใช้ปุ๋ยเคมีอันนี้ก็ไม่ว่ากันนะครับ แต่ว่าสิ่งที่สำคัญและขาดไม่ได้เลยก็คือน้ำหมักปลานะครับ น้ำหมักปลาที่เราใช้ก็จะผสมรสอย่างน้อยนะครับ อาทิตย์ละครั้ง ถ้ามีเวลาถ้าฝนไม่ตกอย่างเงี้ยเราก็จะลด ทุก สองสาม วันนะครับ ก็จะมาลดไปบริเวณ เราจะไม่ลดโดนใบโดนอะไรเท่าไหร่นะครับ เราจะเน้นลดไปบริเวณรากด้านล่างนะครับผม โอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็คงแนะนำเรื่องการ ดูแลต้นพริกประมาณนี้นะครับ ไม่ได้ปลูกให้ดูตั้งแต่เริ่มต้น แต่คิดว่าหลายๆบ้านก็คงมี ต้นพริกอยู่ที่บ้านนะครับ ก็ลองดูนะครับ ลองเปลี่ยนวิธีดูแลดูเผื่อ มันมีผลเผื่อมันช่วยได้นะครับ วันนี้ผมเหม่งเกษตรกรนอนเว้นลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อน หวังว่าไลฟ์สดเอ้ยหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์แก่คุณผู้ชม นี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ